สวัสดีค่ะ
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 พบ พบกับพวกเราเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้มาแปลก เพราะวันนี้เรามีแบบเรนเดียร์มา
<laughs> มีอะไรกัน
เรนเดียร์เรนเดียร์
ด้วย เรนเดียร์มาด้วย
วันนี้วันคริสต์มาสอีฟค่ะ
อ๋อค่ะ
Christmas Eve ค่ะ
อ่าให้เข้าธีมกับบรรยากาศหน่อย
แต่ไม่ใช่ใส่แล้วดูเหมือน ไม่ใช่ใส่แล้วดูเหมือนมา
ต้องขอบคุณคุณน้องนะเนี่ยอุตส่าห์วิ่งเอามาให้เราใส่กัน
เอ อ ใช่ใช่ใส่กัน
ไปไปมาๆดูไม่ค่อยเหมือนเขากวางเท่าไหร่เลย
ไม่ใช่เขากวางนะเหมือนแบบ
เหมือนที่คาดผมอ่ะเหมือนเหมือนกระต่ายน้อยด้วย
อ่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้
าสร้างสีสันสร้างสีสันนิดนึงค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่าในสากลนะจะเป็นคริสต์มาสอีฟนะคะแต่เนื่องจากว่าเรากำลังเตรียมความพร้อมจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
คะในมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เราก็เตรียมไว้ก่อนเลย
ค่ะ
อือ
ค่ะ
นะคะเพื่อจะได้คุ้นเคยกับบรรยากาศ
หือ
ค่ะ ข้างหลังดิฉันก็มีต้นคริสต์มาสนะคะ
นะคะ มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การดำเนินรายการของเรานะคะของทางเราทั้งสามคนอาสาฯประชาชนในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังดูแลพี่น้องเหมือนเดิมนะคะรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆเหมือนเดิมค่ะและวันนี้พวกเราสามคนก็ยังเป็นคนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันกนกนุช นาคสุวรรณภาค่ะ
ค่ะน้องกรณิศ งามสุคนธ์รัตนาค่ะ
หน่อยอุไร อนันตสินค่ะ
ค่ะนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่าง เรื่องร้องร้องเรียนต่างๆ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาในรายการได้นะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถส่งข้อความหรือแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ในการที่จะส่งมาเป็นทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ที่ สี่หกสี่
ค่ะ
สองหนึ่งสองสาม ค่ะ
ค่ะ Facebook นะคะ แฟนเพจ อาสาฯประชาชนฟ้าวันใหม่ค่ะ ส่งรูปนะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอนะคะ ข้อความพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะคะให้ชัดเจนนะคะ
อือหือ
เพราะว่ายิ่งละเอียดเท่าไหร่เนี่ย เราจะได้ติดต่อท่านได้สะดวก
อืมค่ะ
แล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ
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 ก็หรือว่าโทรเข้ามาในรายการของเราตอนนี้ได้นะคะที่เบอร์
ค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ถึง สาม หนึ่ง ค่ะ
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 ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะร้องทุกข์หรือว่าจะติชมรายการโทรมาได้เลยนะคะเพราะเราจะมีทีมงานนะคะคอยรับโทรศัพท์อยู่
ค่ะ
และช่วงที่สองของรายการนะคะก็จะเปิดสายโฟนอินนะคะก็สามารถร้องเข้ามาในรายการได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าถ้าใครจะส่งของขวัญให้พวกเราก็ได้นะคะ <laughs> เพราะช่วงนี้เราสามารถรับของขวัญได้เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่ไม่จำกัดใช่ไหม
ไม่จำกัดค่ะ เพราะถ้าถ้าเกิดใครที่ยังดำรงตำแหน่งนะคะเขาบอกว่ารับของขวัญได้ไม่เกิน
ค่ะ
สามพัน บาท
ใช
แต่ของเราได้ทุกชนิดค่ะ
่ค่ะ
จะเป็นสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมืออะไรเงี้ย โทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยได้หมดนะคะ
ได้
ให้เป็นของขวัญ
แต่ก่อนจะรับของเอาเป็นว่าขอเชิญชวนท่านผู้ชม
อ่า
ค่ะ
มาโหวตเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส ก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เรามีบุคคลแห่งปีนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะก็เดี๋ยวคิดว่า เร็วๆนี้จะตัดสินแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ ค่ะค่ะ
ค่ะ
คะวันนี้น่าจะตัดสินแต่ว่าในวันนี้นะคะคือวันพุธและวันพฤหัสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีการส่งให้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาโหวตนะคะแ
อืมค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าพุธพฤหัสนี้จะเป็นเกี่ยวกับวาทะเด็ดแห่งปี
อืม
นะคะซึ่งคุณคิดว่าสมควรจะเป็นคำไหน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเริ่มตั้งแต่คำแรกเลยนะคะก็คือไม่ชนะไม่กลับบ้าน
ค่ะ
ไม่
อืม
อืม
ชนะไม่กลับบ้านจำได้ไหมคะว่าวลีนี้เป็นของใครเอ่ยก็คือของอดีตแกน
ค่ะ
ไม่ตรง
นำกปปส
อ่า
นะคะอดีตแกนนำกปปสค่ะ
อ่า
นายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะหรือว่าพระสุเทพประภากโรนี่เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พูดย้ำหลายครั้งหลายคราวเลยในตอนชุมนุมร่วมนานคือนานร่วมเจ็ดเดือนเลยจำได้ไหมคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเวทีแรกที่ขึ้นก็คือเวทีสามเสน
ค่ะ
อืม
นะคะ
ไม่ชนะไม่กลับบ้าน
ก็ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าวลีนี้นะคะไม่ชนะไม่กลับบ้านเป็นวลีเด็ดนะคะเป็นวาทะเด็ดก็ร่วมกันโหวตเข้ามานะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่หกสี่สองหนึ่งสองสาม นะคะส่วนวลีต่อไปค่ะ
ส่วนวลีต่อไปนะคะแหมอันนี้ของพี่ยุทธค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอรูปพี่ยุทธขึ้นหน่อยค่ะ <laughs> นะคะ วาทะเด็ดนะคะถ้าใครคิดว่าวาทะนี้เป็นวาทะเด็ดแห่งปีนะคะนาทีนี้ผมตัดสินใจยึด นี่ต้องพูดแบบทหารนะคะดูเข้มแข็งนิด
อืม
โอ้ตอนนั้นนี่นี่เป็นวลีเด็ดเหมือนกันนะคะ
นึง นะคะ ใช่ประโยคสุดเป็นประโยคสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์นะคะได้ถามนายชัยเกษมนิติสิริรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตัวแทนฝ่ายรัฐบาลสมัยนั้นว่าตกลงรัฐบาลยืนยันไม่ลาออกทั้งรายบุคคลและทั้งคณะใช่หรือไม่
ค่ะ
นะคะนายชัยเกษมตอบว่านาทีนี้ไม่ลาออกหลังจาก นาทีนี้ไม่ลาออกหลังจากพูดคำนี้เสร็จนะคะหลังจากนายชัยเกษมพูดคำนี้เสร็จท่านพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า ถ้างั้น ตั้งแต่นาทีนี้ผมตัดสินใจยึดอำนาจการปกครอง นี่นะคะวาทิวาทะของท่านพลเอกประยุทธ์นะคะถ้าใครคิดว่า
โอ้โหวาทะนี้นี่จำได้ไหมคะ กระเทือนกันทั้งประเทศเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
รวมทั้งเราด้วย
กระเทือนไปทั้งดวงดาว
วาทะนี้ ทั้งประเทศเลยค่ะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะถ้าใครคิดว่าวาทะเด็ดแห่งปีนะคะที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดไว้ว่านาทีนี้ผมตัดสินใจยึดเป็นวาทะเด็ดก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะที่ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ค่ะ
ค่ะแล้ววาทะต่อไปค่ะพี่หน่อยเป็นอะไรคะ
ของพี่ก็ เร็วๆนี้เองนะคะ ใหญ่แค่ไหนก็จับนะเห็นไหมื
อ ม
จับคนนะคะ <laughs> อย่าจับผิด <laughs> เป็นวลีเด็ดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตรีเอ่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะขณะแถลงเปิดข้อกล่าวหาพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ค่ะ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพวกหลังพัวพันคดีหลายข้อหาหนักนะคะ ทวงหนี้นอกระบบ
ค่ะ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงค่ะอย่าลืมนะคะใหญ่แค่ไหนก็จับค่ะ สี่หกสี่สองหนึ่งสองสาม ค่ะ
ค่ะส่วนวลีสุดท้ายนะคะวาทะสุดท้ายวาระเด็ดแห่งปีสองห้าห้าเจ็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่ามโนค่ะอย่ามโนโหตอนนี้ก็ฮอตฮิตมากเป็นสองสาวเซ็กซี่นะคะเป็นสองสาวสุดเซ็กซี่ก็คือกิฟซี่นะคะวนิดาเติมธนาพร
น่ารักเนี่ยนะคะ ค่ะ ค่ะ
กับใบเตยนะคะสุธีวันนะคะทวีสินนะคะ
ค่ะ
เป็นเพลงของสองสาววงการเพลงแดนซ์นะคะสุดเซ็กซี่สองสาวคนนี้นี่เองนะคะบอกว่าอย่านโมอย่าเพ้อเจ้
ค่ะ
อย่ามโน <laughs>
ออย่าคิดไปเองนะคะแล้วก็แม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ยังใช้บ่อยที่ทำเนียบเลยนะคะบอกว่าอย่างเช่นพูดกับ
ใช่
ผู้สื่อข่าวบอกว่าอยากให้เสนอนะคะข้อเท็จจริงขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ผมขี้เกียจตอบโต้เลิกได้แล้วเขียนให้มีข้อเท็จจริงอย่ามโนอย่าติอย่างเดียวให้ชมกันบ้างนี่ขนาด
ค่ะ ค่ะ ก็ เบาๆ
วาทะนี้นะคะอย่ามโนนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังเอาไปใช้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ท่านเห็นว่านะคะวลีเด็ดวลีไหนนะคะในสี่วาทะเด็ดนี้นะคะชอบนะคะและโดนใจคิดว่าเป็นวาทะเด็ดแห่งปีสองห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ก็ส่งนะคะ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะร่วมชิงรางวัลนะคะ
ค่ะ
กับเรานะคะที่เบอร์โทรเบอร์โทรนะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ค่ะ
ทวนกัน
ซึ่งก็เช่นเดิมเราจะจับนะคะสำหรับผู้ที่ชนะนะคะใครที่ได้รับการโหวตมากที่สุดนะคะและได้ชัยชนะในส่วนของวาทะเด็ดนี้นะคะเราก็จะจับมาสาม
ค่ะ ค่ะ
สามคนด้วยกันนะคะซึ่งเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ
มีรางวัลเป็นอะไรคะ เหมือนกัน
เหมือนเดิม
เสื้อแจ็คเก็ตนะคะมอบให้ค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวทวนอีกทีดีไหมคะอ่าของพี่หนุ่ยค่ะของคุณน้อง
อ่ะ มี อ่ะวาทะเด็ดนะคะอ่ะ
ค่ะวาทะเด็ดแรกนะคะเป็นของนะคะพระสุเทพประภากโรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ชนะไม่กลับบ้านค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นาทีนี้ผมตัดสินใจยึด
ค่ะใหญ่แค่ไหนก็จับนะคะของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงค่ะ
ค่ะสุดท้ายนะคะที่วาทะเด็ดนะคะก็คืออย่ามโนค่ะสองสาวสุดเซ็กซี่นะคะกิฟซี่แล้วก็ใบเตยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชอบวาทะไหนนะคะก็ส่งนะคะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม นะคะ
ค่ะ
ร่วมสนุกกันนะคะกับรายการนะคะของเรานะคะแล้วก็แถมได้รางวัลไปด้วยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าข่าวกันนะคะแต่ว่าข่าวของเราไม่มโนแน่นอน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
<laughs> เรื่องจริงค่ะ
เรื่องจริงค่ะ
ก็เป็นร้องทุกข์นะคะผ่านมาในรายการนะคะของอาสาฯประชาชนของเรานะคะผู้ร้องก็คือคุณยุพินนะคะบอกว่าถนนที่หลังตลาดนัดนะคะเกาะหมีสายเก่าเนี่ยอยู่ด้านหลังตลาดเกาะหมีนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บอกตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะบอกข้างหน้าเป็นทางรถไฟถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยเคยเอาดินลูกรังเนี่ยนะคะมาถมให้ก็คือมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซ่อมมามามาซ่อมแซมให้แล้วนะคะแต่พอฝนตกมาทีนึงเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เละเทะไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วยังมีนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในตลาดเนี่ยเทน้ำกันลงมา
ค่ะ
แล้วก็ไหลมาตามถนนนะคะ แล้วก็ทำให้ส่งกลิ่นเหม็น แล้วก็น้ำก็ท่วมขังด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เคยร้องไปที่เทศบาลแล้วนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะ ก็เลยร้องมาในรายการของเรานะคะ บอกว่าทางอาสาฯประชาชนนะคะ ช่วยประสานให้หน่อยนะคะ ว่าเออจะทำยังไงดีช่วยแก้ปัญหานี้ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าถนนก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วย แล้วก็มีน้ำท่วมขังนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยเอ่อติดต่อไปที่นายกเทศมนตรีนะคะ เมืองคลองแหจังหวัดสงขลา แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ รู้สึกว่ายังติดต่อไม่ได้
ค่ะอืม
นะคะ ก็เอาเป็นเราไปที่ข่าวที่สองก่อนนะคะเมื่อไหร่ที่ติดต่อท่านนายกเทศมนตรีได้นะคะ
อืม สองดีค่ะ
ท่านอนันต์นะคะ การันสันตินะคะ ซึ่งท่านเนี่ยได้พูดคุยกับเราเมื่อช่วงเช้านะคะ
ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะโฟนอินในรายการนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเราติดต่อท่านได้ก็เดี๋ยวเราค่อยวกกลับเข้ามาที่ข่าวนี้อีกทีอีกครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะ
นะคะเดี๋ยวเข้ามาที่ข่าวที่สองนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องร้องทุกข์ผ่านสายโฟนอินมาเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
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 ใหม่ๆสดๆเลยนะคะคุณแชร์ร้องมาว่านะคะที่ท่าน้ำนนท์หลายคนคงนึกออกนะคะใครไปเที่ยวแถวปากเกร็ดเนาะ
ค่ะอ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะตรงนั้นก็จะมีท่ารถด้วยแล้วก็จะมีท่าเรือด้วยเหมือนกันนะคะก็ร้องกันมาบอกว่าตึกแถวบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนวางของเนี่ยนะคะล้ำมาตรงบริเวณทางเท้า นะคะแถมว่า
ค่ะ
ทางเดินเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเวลาเดินนี่ต้องตะแคงตัวเดิน
อืม
อื
ถ้าถ้าเดินไปถ้าไปเจอเสาไฟฟ้านะคนหนึ่งต้องหยุดอีกคนหนึ่งถึงจะเดินต่อได้
ม เดินสวนกันไม่ได้ว่างั้นเถอะ
สวนไม่ได้
เดี๋ยวชนกัน
อืม
เดี๋ยวชนกันครับแล้วเมื่อวานนี้ด้วยความเป็นห่วงนะคุณแชร์บอกว่าถ้าผู้หญิงอ่ะถ้าผู้หญิงกับผู้ชายเดินสวนกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อาจจะเดินไปชนผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่เข้าใจหาว่าจะไปแบบ
เดี๋ยวนะ แต่อ่างอ่า
ใช่ไหมแต่อ่างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในบริเวณนั้นเขาบอกว่าคนแน่นอยู่แล้วรถก็แน่นเพราะว่าตรงนั้นมีวงเวียนนะคะที่จะให้รถมาจอดแล้วก็ไปลงเรือซึ่งเป็นท่าเรือเขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นท่าเรือเนี่ยก็เข้าใจแหละว่าตรงนั้นเป็นตลาดมีคนเดินเยอะแยะแต่บริเวณที่เป็นตึกแถวเนี่ยนะคะไม่มีทางที่จะเดินเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทางเทศบาลนนทบุรีเนี่ยได้เข้ามาดูแลนะคะทางทีมงานเราประสานไปยังท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นายกนะคะแต่รู้สึกว่าท่านนายกจะติดภารกิจนะคะก็ให้ท่านรองนายกเทศมนตรีนะคะเทศบาลนครนนทบุรีมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเอาละค่ะตอนนี้มาแล้วอยู่ในสายนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีนคร เทศบาลนครนนทบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะคุณประสิทธิพงศ์
ครับ
ดีวาจินนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
เอ่อเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนมาในกรณีที่แถว วงเวียนตรงท่าน้ำนนท์นะคะตรงนั้นที่จะเป็นทั้งรถเข้ามาจอดด้วยนะคะแล้วพี่น้องประชาชนก็
ครับ
ต้องลงไปใช้ท่าเรือด้วยบริเวณนั้นแออัดมากนะคะทั้งคนทั้งรถทีนี้ปัญหาคือว่าประชาชนพี่น้องประชาชนที่ใช้ ฟุตบาทอยู่ตรงแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแทบจะไม่มีทางเดินเลยนะคะเพราะบรรดาร้านค้าต่างๆก็ออกมาวางของขายเต็มไปหมดเลยนะคะเหลือทางเดินนิดเดียวถ้าคนจะเดินเนี่ยนะคะถ้าเดินสองคนนะต้องตะแคงตัวเดินนะคะหรือไม่ถ้าหากว่าเดินไปแล้วก็ไปเจอเสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะจะต้องหยุดคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งถึงจะเดินได้
ครับ
อืม
กรณีอย่างนี้ไม่ทราบว่าทางเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยมีนโยบายในการที่จะดูแลหรือจัดระเบียบเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
ครับผมผมผมจะเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ลักษณะทางกายภาพของของจุดตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราหันหน้าเข้าท่าน้ำนนท์เนี่ยนะครับที่เราใช้เรือข้ามฟาก
ค่ะ ค่ะ
ด้านขวาเนี่ยจะเป็นจุดที่ท่านว่า
ค่ะ
นะครับแล้วฟุตบาทตรงนี้ค่อนข้างแคบกว้างประมาณเมตรนิดๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็พอพี่น้องร้านค้าแถวนั้นตั้งตั้งสินค้าวางออกมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็กำหนดไว้ไม่ให้เกินจากชายคา
อืม
ชายคาที่บังแดดด้านบนของอาคารเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะยื่นออกออกมาอีกประมาณสักสามสิบห้าสี่สิบเซนเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเดินฟุตบาทเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณสักห้าหกสิบเซนในที่ท่านว่าเดินเดินมาสวนกันเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็เดินได้คนเดียว
ต้องเอียงตัวนี่ไม่ผิดหรอกครับอันนี้ถูกต้อง
ค่ะ อันนี้ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ต้องนะคะค่ะ
ครับผมแต่ที่ผมผมเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงแล้วเรื่องมันเกิดมานานแล้วล่ะเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับท่านนายกสมนึกเองท่านก็กำชับให้ให้เร่งทำตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆเนี่ยครับระยะทางไม่ไม่ไม่กี่เมตรหรอกแต่มันแน่นมาก
ค่ะ ค่ะใช่
นะครับแล้วที่ท่านบอกว่ามันเป็นวงเวียนแล้วมีทั้งรถทั้งสามล้อท่านถูกต้องครับมันค่อนข้างจะวุ่นวายตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี้เราก็เลยมีแต่นี้พี่น้องที่ที่มาขายของอยู่ตรงนี้เนี่ยแกก็ขายกันมานานแล้วแล้วมีทั้งที่
อืม ค่ะ
ที่เป็นเจ้าของตึกแถวนะครับลุกล้ำออกมามีทั้งจากที่อื่นเข้ามาลุกล้ำอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอ่อตอนนี้กำลังมองหาได้ได้บางส่วนแล้วนะครับที่ที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
ย้ายที่จะย้ายไปแล้วก็คืนฟุตบาททางเท้าเนี่ยให้ให้ให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อีกอีกไม่กี่วันนะครับคงคงคงเรียบร้อยแล้วก็ในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยผมเองก็กับเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ย
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ลงไปดูแลในชั่วโมงเร่งด่วนเป็นเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าคนใช้เยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ก็ก็ไม่ยอมให้มีใครมามามาวางเกะกะอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะได้
ต้องต้องเรียนให้ทราบเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยก็มีนโยบายอยู่แล้วในการที่จะจัดระเบียบทางเท้าบริเวณ
ค่ะ
ครับ
นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
รวมถึงการที่จะย้ายพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนใช่ไหมคะเพื่อให้การสัญจรไปมาเนี่ยสะดวกมากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ
จะเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับเอ่อที่ที่ลุกล้ำออกลงมาเนี่ยไม่ไม่ไม่กี่รายแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไม่กี่รายครับไม่กี่รายเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ยากแต่ตอนนี้ปัญหาคือถ้าเราถ้าเราไปไปกำหนดว่าต้องวันนี้พรุ่งนี้หรือเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยมันก็จะแหมมันก็
ค่ะค่ะ ไม่ยาก อืม ค่ะ ใช
ค่ะ
จะไม่
่
นะครับไม่ถนอมน้ำใจกันไปนะ
เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเข้าใจ
ค่ะ
ผมก็ไม่อยากให้ผมก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นก็เลยว่า
ค่ะ ค่ะ อยากไม่อยากให้เป็นประเด็น
อืม
ค่ะ
ใช่
<laughs> ใช่ค่ะเข้าใจเข้าใจ
ได้ค่ะ
นะครับ
นะคะ ค่ะ
ก็ต้องฝาก
แต่ไม่ต้องห่วงครับผม
นะคะ
ท่านนายกสมนึกและและพวกคณะผู้บริหารของเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะแหมกราบ
หรอกนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้สละเวลามาให้ความคิดเห็นนะคะแล้วก็
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
บอกถึงแนวทางในการดำเนินการของเทศบาลนครนนทบุรีนะคะอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนาะน่ารักอย่างนี้แหละนะคะ
อ่า
ขอบพระคุณครับ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ทุกท่าน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกว่าท่านสมนึกนี่จะเป็นนายกหลายสมัย
ตลอดกาลนะเนี่ย
ติดต่อกันเลยนะคะเนี่ยหลายสิบปีแล้วด้วยหลายสมัยค่ะ
ละ หลายสมัยหลายสมัย
เพราะติดกับพื้นที่ติดกรุงเทพใช่
ก็แสดงว่ามีผลงาน
ใช่มีผลงานนะคะพี่น้องประชาชนก็เลยเนาะ
อืม
เลือก
อยากให้เป็นตัวแทนไปเรื่อยๆเอาละค่ะเดี๋ยว
ใช่
ค่ะ
เราเข้าข่าวต่อไปค่ะ
ค่ะก็เลยจากสงขลามานนทบุรีตอนนี้
อือฮึ
อ่ะ
ก็เข้ากรุงเทพมหานครนะคะเมื่อวานนี้มีสายโฟนอินนะคะจะเข้ามาในรายการนะคะบอกว่าเรื่องขอติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือก็กล้องวงจรทีวีนะคะถนนจรัญสนิทวงศ์ค่ะปากซอยแยกจรัญยี่สิบหกนะคะแล้วก็ปากทางเขตบางกอกน้อยค่ะตอนนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะมีปัญหามากเลยแยกแยกนี้โดนชิงทรัพย์กันบ่อยนะคะคนที่เดินเข้าออกในซอยนี้โดนประจำเลยนะคะแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีการวิ่งราวหลายครั้งแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
อืม
ประสานไปที่หนึ่งห้าห้าห้าสจสแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยก็เลยโฟนอินเข้ามาในรายการของเรานะคะทีมงานเราได้ติดต่อไปยังคุณไตรภพขันตพรผู้อำนวยการกองพัฒนาระบบจราจรนะคะกรุงเทพมหานครค่ะท่านบอกว่าท่านติดประชุมไม่สามารถที่จะโฟนอินตอบข้อมูลได้แต่ว่าท่านก็ตอบเราบอกว่าตอนนี้ไม่เฉพาะที่เขตบางกอกน้อยนะคะทั่วทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเลยไม่ว่าจะเป็นเขตไหนก็ตามถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะได้กล้อง
ค่ะ
ซี ซี ที วี ให้เขียน
ค่ะ
ค่ะ
จดหมายมาเลยนะคะแล้วก็ยื่นส่งมาที่ผู้อำนวยการเขตค่ะนะคะ
อืมค่ะ
บางชุมชนเนี่ยอาจจะมีผู้มีความต้องการหลายคนก็เขียนจดหมายฉบับเดียวแล้วก็เซ็นชื่อลงนามกันมา
อ่าเซ็นชื่อมาโอเค
ท่านบอกไปเลยว่าท่านอยู่ตรงชุมชนไหนวาดแผนที่ไปด้วยให้ละเอียดเบอร์โทรติดต่อกลับนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วท่านจะนำมาพิจารณากันทั้งห้าสิบเขตนะคะแล้วก็พิจารณากันตามความสำคัญลำดับความสำคัญก่อนหลัง
ค่ะ ใช
ค่ะ
นะคะ
่ใช่ค่ะ
นะคะ
อืม
ได้ค่ะ
ก็เลยแจ้งเป็นข่าวดีสำหรับพี่
ก็ ค่ะ
อืมค่ะ
น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
อืม
เพราะว่ากล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยเป็นนโยบายสำคัญของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเราด้วย
อืมค่ะ นะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องเร่งไปติดต่อ
ก็
ค่ะ
ประสานที่เขตนะคะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรวบรวมนะคะใน
อืม ค่ะ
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 ส่วนของการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี นะคะชุดใหม่อยู่นะคะจะ
ค่ะ ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ได้สำรวจทีเดียวแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านตรงไหนนะคะที่คิดว่าประสงค์จะติดตั้งกล้อง ซี ซี ทีวี
ค่ะ
ก็รีบไปประสานที่สำนักงานเขตเลยนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นงบประมาณของปีห้เก้า
อืม
นะคะ เพราะว่านี่จะเข้าปีห้าแปด
อ่า
แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ากรุงเทพมหานครกำลังรวบรวมในส่วนของงบประมาณประจำปี
นะคะแล้ว มันใช่
ห้าเก้าอยู่นะคะ
ค่ะ
หน่วย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
งานแต่ละหน่วยงานกำลัง เอ่อทำเตรียมทำข้อมูลนะคะ ในการจัดเตรียมในเรื่องของงบประมาณประจำปี
อืมค่ะ
ห้าเก้า
พี่หนุ่ยรู้ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเรายังมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
คนที่มาล่ารายชื่อแต่ละชุมชนเนี่ยจะเป็นใคร
อืม นั่นน่ะสิจะเป็นใครล่ะ
ต้องมาจากการเลือกตั้งใช่ไหมคะ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายพี่น้องต้องไปที่
อ่ะรู้สิว่าตรงนั้นอ
เอ
สำนักงาน่เขตเอง
าใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือผู้นำชุมชนเขาก็จะมาแจ้งกับทาง
อ ใช่
อย่าง
อืม
อ่า
สก
ค่ะ
สมาชิกสภา
ได้ค่ะ
ใช่
กรุงเทพสมาชิกสภาเขตใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไหมคะว่าเออตรงนี้ตรงนี้อยากจะได้ตรงบริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ผู้แทนชุมผู้แทนประชาชนก็จะเป็นคนรวบรวมไปที่สำนักงานเขต
ค่ะ
คุณน้องก็บอกตรงๆเลยว่า
อืม
สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
กสกนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเขาจะสงสัยแต่ว่าข่าวดีอันนี้ก็คือปลายปีนี้จะมีการเชื่อมโยงระบบ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
กล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ค่ะอืม
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าจะเชื่อมโยงไปในส่วนของเอกชนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะคือครอบคลุมเลยนะคะบูรณาการร่วมกันเลยไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะคะภาครัฐแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็รวมไปถึงตำรวจด้วย
เอา พูดง่ายๆ อ่า ร้านสะดวกซื้อที่มีกล้องก็
ใช
ค่ะ
เชื่อมโยงกับส่น.ด้วยเหมือนกัน
ธนาคาร
ธนาคารนะคะหน่วยราชการนะคะ
อ่าห้างร้านต่างๆค่ะทุกที่
ทุกคือทุก ทุกเส้นว่างั้นเถอะนะคะทุกสาย
เอ๊ะเชื่อมโยงกับระบบจราจรไหมเอ่ยน่าจะเชื่อมโยงด้วย
ด้วยค่ะด้วยด้วยอยู่แล้ว
เชื่อมเชื่อม
ใช่ไหม
คือคือ
เชื่อม
อ่า
จราจรเนี่ยตอนนี้คือเชื่อมอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นบางจุดที่ใหญ่ๆแต่ทีนี้เนี่ยต่อไปนี้เนี่ยก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราจะรวมไปถึงในส่วนของเอกชนทั้งหมด
อ่าเชื่อมด้วย อืมใช่ค่ะ อืม
ด้วย
ใช่ตลอดเส้นทางเอาว่างั้นเถอะ
เลย อืม
ค่ะ
ถ้าทั้งเส้นน่ะ ถ้าวิ่งมาตั้งแต่ต้นค่ะอ๋อ
ก็เตือนเตือนผู้ร้ายเลยนะคะ
เตือนผู้ร้ายค่ะ
ว่าคุณหนีไม่รอดแน่ไม่ว่าจะเข้าไปตรอกซอกซอยไหนเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ ตอนนี้ตอนนี้กทมก็จองติดทุกซอยแล้วนะ
เดี๋ยว
ทุกปากซอยเลยนะเพราะฉะนั้นนะคุณจะเข้าออกซอยไหนคุณโดนอยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นเต็มๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเลิกซะปีใหม่
ค่ะ
นะคะ
บางกล้องนี่ยังยังใช้ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะรอสัญญาณไฟเชื่อมโยงกันนิดนึ
ใช่
ใช่
งค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่รู้สึกว่าติดตั้งไปแต่แต่ยังไม่หมดนะคะแต่ก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ มา
แต่หลายพื้นที่หมดแล้วนะคะหลายพื้นที่หมด
นะคะ ยังไงก็ยัง
อ๋อ
แล้ว
ขอฝากคลองเตยอยู่อีกนะคะ
ค่ะ
<laughs> ยังติดไม่หมดเลย
<laughs> ปทุมวันด้วยค่ะ
<laughs> ดอนเมืองก็ยังมีบ้างนะคะ เล็กน้อย
ค่ะสรุปว่าห้าสิบเขตเลยค่ะ
<laughs> ฝากด้วยค่ะ สรุปว่า ห้าสิบ เขตเลย แต่เล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เล็กน้อยนะคะ ส่วนใหญ่
ค่ะ
เกรงเกรงว่ากล้องจะหายไปซะก่อนก่อนที่ไฟจะมา
ตอนนี้ก็ทำไปเยอะแล้ว ไม่ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ว่าสั่งระดมทุกจุดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าให้ตรวจสอบแล้วก็เร่งรัด ตรงไหนที่ยังไม่ดำเนินการให้เร่งดำเนินการนะคะ หรือว่าตรงไหนมีปัญหาขัดข้องทางระบบเทคนิคอะไรก็ให้รีบไปดำเนินการด่วนนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้เคยได้คุยกับท่านรองผู้ว่านะคะ
ค่ะ
ท่าน
ใช่ค่ะ
ท่านอมรนะคะ
ค่ะ
อืม
ท่านก็บอกเหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะ
ว่าเร่งดำเนินการอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลับมาข่าวแรกนะคะพี่หนุ่ยพี่หน่อย
ค่ะ
ค่ะ
คะ
มาแล้ว
เป็นไงเอ่ย
ก็ ยังติดต่อท่านนายกเทศมนตรีนะคะเมืองคลองแหที่ไม่ได้เลยนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ที่สงขลา
คะรู้สึกว่าท่านยังไม่รับสาย
เห็นว่าติด
นะคะ
เห็นว่าติด
ยังติดอาจจะติดประชุมเอา
ติดประชุมค่ะ
อืม
เป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะประสานท่านไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาตอบในรายการแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คะมาพูดคุยกันในรายการเนาะ
ได้ค่ะ
ดีกว่านะคะ
อืม
เอ๊ะ รู้สึกเวลาจะหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ช่วงแรกของรายการนะคะหมดแล้วเนาะ
อ้าวงั้น งั้นก็พบกับพวกเรานะคะในช่วงที่สองของรายการสักครู่ค่ะ